แล้วเวลาท่านจุติลงมาเกิด พุทธมารดารับกระแสนั้นได้ พระองค์ทราบก่อน จากสุบินนิมิต ฝัน นี่ฝันดีดี ช้างเผือกด้วย ไม่ใช่ช้างธรรมดาไม่ใช่ช้างกระ เผือกพอง ผิวพรรณสีสังสะอาดโอลาอืม ไม่ใช่ทั้งพังหรือช้างไพร ดำมืดติดไว้ลากสง <laughs> เอาแค่ช้างก็สวยมากแล้วโอ้ ไปดูเนี่ยช้างงาหลายหัวนักเนี่ย พอเป็นเขาเขา สนั้นสวยกันนี้ นะจ๊ะสวยสวย นำดอกบัว ดอกไม้แห่งการตรัสรู้ธรรม นี่เอามา หรือดอกปทุมนี่เห็นไหม ครูใหญ่ทั้งนี้มาอยู่ปทุมธานีนี่ไง อยู่มาอยู่ปทุมธานีเพราะมีบัว นี่ บัวที่ไหนในโลก สู้ปทุมธานีไม่ได้หรอก อาการเดียวมีตั้งหลายดอกเออที่วัดพระธรรมกายนี่แหละ นอนมาสร้างวัดใหม่ๆไม่ธรรมดาหรอก เอาทำไมช้างมาเข้าสุบินแล้วไม่เลือกเอาดอกไม้อื่นกุหลงกุหลาบอะไรมั่งมึง เห็นก็ไปแจกวันอะไรก็ไม่รู้เขาแหละ น่ะ เออแต่เลือกเอาดอกไม้ ทุกชนิดเอาอย่างเดียวดอกบัว นี่สิ ดอกไม้การตรัสรู้ธรรม เอามาให้ ไม่ธรรมดานะ เพราะนั้นประวัติศาสตร์ท่านเยอะแยะ แล้วเวลาเกิดมาขนาดพุทธบิดาพุทธมารดา ก็ถือว่ารูปงามนะ แต่ไม่มีลักษณะมหาบุรุษเลย แต่ว่าพระบรมโพธิสัตว์ของเรา สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แปลกทีเดียวเข้าสู่ครรภ์ของพุทธบิดาก่อนแล้วก็มาสู่ครรภ์ของพุทธมารดาเนี่ย ประกอบธาตุธรรมถูกส่วน เออออกมาเป็นกายมหาบุรุษ นี่ไม่ธรรมดานะ บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมเลย เห็นไหมจ๊ะ อ่า ได้แค่ตระกูลเป็นเชื้อ คติยะ เป็นเลิศในยุคนั้น ที่มนุษย์ทั้งหลายยกย่อง แต่ไม่มีพันธุกรรมของ <laughs> ลักษณะมหาบุรุษ ไม่มีเลยทั้งพุทธบิดาและพุทธมารดา แต่ทำไมเมื่อประกอบธาตุธรรมถูกส่วนแล้ว ออกมา เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี้จึงมีลักษณะมหาบุรุษ นั่นเพราะบารมีของพระองค์เอง คือความดีที่พระองค์ได้สั่งสมมาด้วยการพัฒนาตัวเองตั้งแต่ในกลางทะเลเมื่อกี้นี่แหละ อ อยู่ในกลางทะเล บาแบกมารดาสำเภาอับปางแต่เป็นคนอื่นก็ฟูมฟายแล้ว โอ้ยตายตายตายแน่ตายแน่ นะ ใครจะช่วยเรา แต่แต่ทำไม นั่นไม่ใช่ท่าน ขนาดบาแบกมารดานี่เห็นไหม ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระบรมครู อยากเป็นครู อาชีพอื่นไม่เอา ไปไกลๆเลย อยากเป็นผู้ให้แสงสว่าง อยากเป็นนั่นนะอยู่ที่ตรงนั้นโอ๊ย ชอบมากเลยที่จะเป็นผู้ให้แสงสว่างจะค้นพบความลับของชีวิต ที่จะทำให้รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายชีวิตและจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นอย่างไร อืม ทำอย่างไรถึงจะดับทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ ไม่ธรรมดาหรอก ที่คิดอยู่อย่างนั้น นี่ครูไม่ใหญ่ชอบคิดเรื่องพระพุทธเจ้าอ่ะมันสบายใจ อยู่คนเดียวไม่เหงาเลยคิดเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ย ทบไปทวนมาทบไปทวนมาสบายสบาย ก็ เหมือนเราอยู่กับท่านอย่างนั้นโอ้เรื่องราวของท่านเรื่องราวของท่านเนี่ยมันงดงามตั้งแต่ เบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานงามหมดเลยเนี่ย จะหยิบตอนไหนมาก็งดงามแปลว่าอะไรหาข้อตำหนิไม่ได้เลย ว่า ช่วงนี้ของชีวิตท่านดำเนินชีวิตผิดพลาด ไม่มีเลยไม่มี มีแต่ความดี ทำมาตลอดเลย งดงามด้วยความดีจริงๆเลย นี่ไง นึกไปสิจ้า เรื่องพระพุทธเจ้าอ่ะแล้วจะปลื้ม เขาเรียกว่าพุทธานุสติ คือเรื่องที่ควรคิด มีสิบอย่างนี่อย่างที่หนึ่ง นี่นะจ๊ะนี่ไง ไอ้เรื่องอื่นมันอย่าไปคิด เรื่องอื่นไม่ใช่ นี่ไงนี่นี่นี่เรานึกเนี่ยแล้วเราจะปลื้มเพราะนี่จะใกล้วันอีกสามสิบเจ็ดวันจะถึงวันพระพุทธเจ้าแล้วต้องคิดเรื่องพระพุทธเจ้า หรือเรื่องที่เนื่องพระพุทธเจ้าเช่นนะพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ควรยกย่อง และคำสอนของท่านนี่ ไม่ธรรมดา เอาว่าเราตัดตอนเราพอตรัสรู้แล้วนี่นะ เมื่อมาเป็นพระสัมไอตอนตรัสรู้ใหม่ๆท่านอยู่ในอิริยาบถนั่งทำสมาธินะจ๊ะถ้านั่งนะ ไม่ใช่เดิน เดินเดินเห็นพุทธบุตรบางรูปชอบเดินจังเลย เดินไปเดินมา ก็ไม่ใช่ว่าผิดนะก็ถูกแต่จุดเริ่มต้นของการตรัสรู้ธรรมคือนั่ง เดินนี่ท่านใช้ตอนหลังที่แก้เมื่อย เออนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดินไปเดินมามันมีเดินแก้เมื่อยกับเดินให้เมื่อยเออ เออ เอาถ้าเดินนึกถึงพระพุทธเจ้านี่ก็เรียกว่าเดินแก้เมื่อย อ่าแต่เดินนึกถึงฟุ้งซ่านเรื่องอื่นไอ้นั่นเดินให้เมื่อย คือเมื่อยฟรี เอาเมื่อยฟรีเอาเราตัดตอนมาในประเดี๋ยวเราทยอยเล่าสามสิบเจ็ดวันแล้วเราจะคุยเรื่องพระเจ้า สบายๆไปเรื่อยๆอาที่ต่างว่าตอนนี้ท่านบรรลุธรรมแล้วดูกิจวัตรประจำวันท่าน ให้ผู้ให้แสงสว่างที่ตัวเล็กที่สุดในโลก อ่ามาให้แสงสว่างนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกเราทบทวนอีกครั้งจ้ะคุณครูไอโกะจ้า